สารคดีส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิผู้พิการ โดยสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยขอนแก่น วันนี้เสนอเรื่องโอกาสงานคนพิการไทย เมื่อเร็วๆนี้มูลนิธินวัตกรรมทางสังคม เครือข่ายด้านคนพิการในระดับชุมชนของไทย ได้ร่วมมือกับโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติ หรือ UNDP และภาคเอกชน 34 บริษัท จัดกิจกรรมเตรียมความพร้อม ปรับ Mindset ผลักดันให้เกิดการจ้างงานคนพิการ ซึ่งมักถูกหลงลืมจากสังคม โดยเป็นกิจกรรมเวิร์กช็อปชื่อว่าการสร้างความรับรู้ และการให้โอกาสในการทำงานแก่คนพิการ ที่มีความน่าสนใจ เนื่องด้วยคนพิการในสังคมไทยที่ทำงานในภาคเอกชน มีสัดส่วนเพียงแค่4%ทั้งนี้โครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติเปิดเผยว่า UNDP สนับสนุนการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน หรือ SDGs ในประเทศไทย โดยมุ่งเน้น 3 แกนหลักคือ ส่งเสริมสิทธิความเท่าเทียม การเสริมสร้างพลังอำนาจทางเศรษฐกิจ และผนวกรวมประเด็นคนพิการเข้ากับการพัฒนากระแสหลัก พร้อมร่วมมือกับทางมูลนิธิซิตี้หรือ Citi Foundation ที่ได้มอบเงินสนับสนุน 160,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า 5.6 ล้านบาท ในการสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ เพื่อสร้างความตระหนักรู้ให้ภาคธุรกิจเกี่ยวกับศักยภาพคนพิการ อบรมเกี่ยวกับการจ้างงานคนพิการที่ประสบความสำเร็จ และการอบรมทักษะที่จำเป็นให้แก่เยาวชนเพื่อเตรียมความพร้อมในการหางานประกอบอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ ทักษะการสื่อสารและทักษะทางสังคม รวมถึงการอบรมทักษะด้านการเงิน โดยบุคลากรจากธนาคารซิตี้แบงก์ จากข้อมูลกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เดือนมีนาคม 2566 พบว่าประเทศไทยมีคนพิการที่ได้รับการออกบัตรประจำตัวคนพิการราว 2.18 ล้านคน โดยมีร้อยละ 36.5 ที่ได้รับจ้างงานหรือหารายได้ด้วยตัวเอง กระนั้นความตระหนักที่ยังไม่แพร่หลายจึงทำให้องค์การต่างๆ ยังมองไม่เห็นว่าจะมาช่วยขับเคลื่อนได้เช่นไร ทั้งนี้ความจริงแล้วมีคนพิการจำนวนไม่น้อย ที่มีทักษะด้านวิชาชีพ ที่สำคัญงานนี้จะไม่ใช่ทำแล้วจบไป เพราะหลังจากจัดอบรมทักษะเยาวชนพิการ และสร้างความเข้าใจแก่นายจ้างแล้ว ก็จะต่อยอดทำ job fair เพื่อ matching จับคู่เยาวชนพิการที่กำลังหางาน และบริษัทเอกชนที่ต้องการจ้างงานเข้าหากัน ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ thairat.co.th